ก็จะรบกวนเพื่อนๆนะครับ ช่วยดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับมีอีกช่องทางหนึ่งก็คือการโดเนทนะครับ ผมจะแปะรูปไว้นะครับ แล้วก็จะมีลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับเพื่อนๆที่อยากช่วยสนับสนุนให้ช่องได้อยู่ด้วยกันไปนานก็ไปสนับสนุนได้นะครับ แต่แค่ดูโฆษณาผมก็ขอบพระคุณมากๆแล้วนะครับ ขอบพระคุณครับ One, two, three, four.
เสียงดนตรีที่คุ้นเคย กับความรักที่ล่วงเลยจากกันไป เก็บภาพรอยยิ้มซ่อนรอยน้ำตา ไว้ในบทเพลงที่ยังเพราะและสวยงาม ของ เหตุการณ์ที่เราสองต้องจากกัน ยังจดและจำวันนั้นไม่ลืมเลือนผ่านมานานนานความเจ็บช้ำยังไม่จาง วันวานยังคงหวนให้ใจหาย วันนี้บังเอิญเจอเพลงออกเธอเพลงที่เราใช้แทนความรักมีให้กัน เธอร้องให้ฉันฟัง ในวันสำคัญเสียงเพลงยังคงย้อนให้คิดถึงอ้อมกอดที่เคยคุ้น สายตาอบอุ่นที่เคยได้มอง บทเพลงที่เธอเคยร้อง ยังคงรักในตัวฉันไม่ไปไหน ฟังเพลงรักที่เคยหวานที่เรา ต่างเคยซึ้งในวันวานเปิดมันให้ดังปิดบังเสียงของน้ำตา วันและเวลาไม่อาจย้อนคืนหากวันไหนตอนนี้เธอบังเอิญเดินผ่านมาได้ยินเสียงเพลงดัง โปรดมองที่ฉันส่งยิ้มให้กันเพลงนี้ยังรอเธอกลับมาร้องให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง อ้อมกอดที่เคยคุ้น สายตาอบอุ่นที่เคยได้มอง บทเพลงที่เธอเคยร้องยังคงรักในตัวฉันไม่ไปไหน ฟังเพลงรักที่เคยหวานที่เรา ต่างเคยซึ้งในวันวานเปิดมันให้ดัง ปิดบังเสียงของน้ำตา วันและเวลาไม่อาจย้อนคืน หากวันใดตอนนี้เธอบังเอิญเดินผ่าน มาได้ยินเสียงเพลงดัง โปรดมองที่ฉันส่งยิ้มให้กันเพลงนี้ยังรอเธอกลับมาร้องให้ฟังอีกครั้ง วันใดตอนนี้เธอบังเอิญเดินผ่าน มาได้ยินเสียงเพลงดัง โปรดมองที่ฉัน ส่งยิ้มให้กันเพลงรักของเรานั้นยังสวยงามกลับมาได้ไหมเธอ
ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าเล่นยังไงไว้ที่รอบที่สองนะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม อ่าสำหรับการเกานะครับ ผมกับเพื่อนๆนะครับ มาดูที่มือขวากันก่อนนะครับ วิธีการเกานะครับที่มือขวาก็ง่าย ๆนะครับ ผมที่สาย หก ห้า และ สี่ เราจะเรียกว่าสายเบสนะครับผมถ้าผมบอกว่าดีดสาย หก หรือสาย ห้า สาย สี่ ก็ให้เพื่อนๆนะครับใช้นิ้วโป้งดีดนะครับผม ส่วนสาย สาม สอง หนึ่ง นะครับ ก็เรียงตามลำดับเลยนะครับผมก็คือนิ้วชี้ดีดสายสามนะครับ นิ้วกลางดีดสายสอง นิ้วนางดีดสายหนึ่ง แค่นี้นะครับผม ก็มาดูวิธีการเล่นในเพลงนี้กันนะครับผมตามกันไปข้างล่างนะครับผม จังหวะการเล่นในเพลงนี้นะครับ เพื่อนๆลองท่องตามกันนะครับ จะเล่น เบสสาม สอง หนึ่ง สอง สามอ่าท่องจังหวะตามกันนะครับ เล่น เบสสาม สอง หนึ่ง สอง สามอีกรอบครับ เล่น เบสสาม สอง หนึ่ง สอง สามอ่าทีนี้ก็มาดูว่าในแต่ละคอร์ดเล่นยังไงนะครับผม อ่าคอร์ดแรกครับ G ครับ ตุงตุงตุงที่คอร์ด G เบสเป็นสายหกก็จะเล่น หก สาม สอง หนึ่ง สอง สามคอร์ดต่อไปครับ D ครับ ตุงตุงตุงที่คอร์ด D เบสเป็นสายสี่ก็จะเล่น สี่ สาม สอง หนึ่ง สอง สามคอร์ดต่อไปครับ E minor ครับ E minor เบสเป็นสายหกก็จะเล่น หก สาม สอง หนึ่ง สอง สามคอร์ดต่อไปครับ C ครับ ที่คอร์ด C เบสเป็นสายห้าก็จะ เล่น ห้า สาม สอง หนึ่ง สอง สามคอร์ดต่อไปครับ B minor ครับ B minor ในคลิปสอนที่ผมจับแบบง่ายคือแบบสามนิ้วนะครับ เบสจะเป็นสายสี่ก็จะเล่น สี่ ส สาม สอง หนึ่ง สอง สาม แต่สำหรับเพื่อนที่จับแบบสี่นิ้วนะครับ ก็เล่นเหมือนที่ผมสอนไปเมื่อกี้นะครับในแบบสามนิ้วนะครับ แต่ท่านเพื่อนนะครับ กดแบบทาบนะครับ เราจะย้ายสายเบสไปที่สายห้า ก็จะเล่น ห้า สาม สอง หนึ่ง สอง สาม แค่นี้นะครับผม และคอร์ดสุดท้ายครับ A minor ครับ A minor เบสเป็นสายห้า ก็จะเล่น ห้า สาม สอง หนึ่ง สอง สาม แค่นี้นะครับผม อ่าเพื่อนก็ลองทำความเข้าใจนะครับในแต่ละคอร์ดก่อนนะครับ ว่าเล่นยังไงนะครับ เสร็จแล้วก็ลองไปฝึกตามผมในรอบที่สองดูก่อนนะครับ ลด speed ลงนะครับ เล่นช้าๆดูก่อนนะครับ แล้วพอคล่องแล้วค่อยไปเล่นตามผมในรอบที่หนึ่งนะครับ หรืออาจจะเพิ่มความเร็วขึ้นนะครับ ก็ก็ลองฝึกลองเล่นตามกันดูนะครับผม ผมเลิศใช่ไหมก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคนเหมือนเดิมนะครับ ผมก็ไปเล่นด้วยกันเลยครับ ไปเลยครับ ไปเลยสู้ๆครับไป One two three four หกสามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามสี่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 สามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามหกสามสองหนึ่งสองสามสี่สามสองหนึ่งสองสามห้าสามสองหนึ่ สอง สาม หก สาม สอง หนึ่ง สอง สาม ห้า สาม สอง หนึ่ง สอง สาม ห้า สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 สาม สอง หนึ่ง สอง สาม หก สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม สอง หนึ่ง สอง สาม หก สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม สอง หนึ่ง สอง สาม ห้า สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม สอง หนึ่ง สอง สาม ห้า สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม สอง หนึ่ง สอง สาม หก สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม สอง หนึ่ง สอง สาม หก สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม สอง หนึ่ง สอง สาม ห้า สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม สอง หนึ่ง สอง สาม ห้า สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม สอง หนึ่ง สอง สาม หก สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม สอง หนึ่ง สอง สาม หก สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม สอง หนึ่ง สอง สาม ห้า สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม สอง หนึ่ง สอง สาม ห้า สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม สอง หนึ่ง สอง สาม หก สาม สอง หนึ่ง สอง สาม หก สาม สอง หนึ่ง สอง สาม ลอง กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิป ใต้คลิป และในความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม